ครับ
อันนี้ของหลวงพ่อสิงห์สองขวัญยกขานะครับ
อ๋อ
ของท่านวัตถุมงคลของท่านปัจจุบันนี้หายากมากมากๆเลยนะครับและยังมีพระที่แกะจากไม้สามโบสถ์ของท่านด้วยนะครับซึ่งมีความโด่งดังมากในปี
ครับ โอ้โห
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
ครับ
หลวงปู่เหรียญท่านก็ เอาไม้นี่มาทำเนี่ยคุณเห็นหลังหลังป่ะเนี่ยเป็นหลังที่เขาเซาะมาอีกทีอันนี้เป็นพระที่เขาเลื่อย
อือฮึ
ที่เราได้มาเนี่ยมีเพียงแค่องค์เดียวโดดๆไม่มีอย่างอื่นผสมไปให้เลย
ครับ
เป็นเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะขันน้ำส้มปล่อยเนี่ยแล้วเขาหั่นมา
มีไม้ส้มปล่อยด้วยเนาะ โอ้โห ครับ
ได้ปิดตาอยู่ประมาณไม่กี่องค์อ่ะนะแล้วก็มีพิมพ์ใหญ่ซึ่งแพงมากนะฮะแล้วมีเป็นพิมพ์อันเนี้ยเป็นพิมพ์ท่ากระดานด้วยนะครับแต่เนี้ยเป็นพิมพ์อันหนึ่งที่ผมก็เห็นมาตั้งนานแล้วล่ะของหลวงพ่อยิ้มแล้วก็ไม่ได้มาอันนี้ร้านนวรัตน์พระเครื่องเนี่ยฝากมาออกให้เช่าบูชาเนี่ย
ครับ ครับ
สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นมีเพียงแค่องค์เดียว
ครับ
พุทธคุณนั้นแทบไม่ต้องบอกเลยสยบมาร
สยบมาร
นี่ฮะ สภาพสวยโคตรๆเนื้อหานิยมนะฮะดูง่ายต้องเนื้อนี้นะฮะ
ครับ
เนื้อ มันมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะ
เนื้อ
เอ๊ะมันเรียกเนื้อใช่ฮะเป็นเนื้อพิเศษเนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อ
เฉพาะเลยใช่ไหม ครับ
อะไรอะไรอะไร ขี้ เอ๊ะขี้ไก่หรือขี้เป็ดสักอันนึงเนี่ยเออ
สักที่หนึ่ง
เนื้อขี้เป็ดอะไรเงี้ยเออเนื้อขี้เป็ดแล้วไงเนี่ยเออ
เนื้อขี้เป็ดเนื้อขี้เป็ด คือมันมันเฉพาะจริงๆไง
มันเฉพาะจริงๆนะเขาจะเรียกว่าเนื้อผงขี้เป็ดอย่างเงี้ยนะแหมเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคุณมีสามหน้ากระดาษเนี่ยคุณไปอ่านให้เพลินๆเลย
ครับ อันนี้เป็นคือ
นะครับ เพราะว่าพุทธคุณท่านเป็นผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นพระอนุสาวนาจารย์ขององค์สมเด็จพระสังฆราชรูปปัจจุบันด้วย
เอ่อ ครับผม
นะครับเป็นอาจารย์ของท่านเลยในสายท่านสอนในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานรวมทั้งพระเวทต่างๆนะครับเข้มขลังสุดๆแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของท่านปัจจุบันหายากเก๊เยอะนะฮะ
ครับ ใช่แล้ว
แล้วโดยเฉพาะที่เยอะๆที่เห็นเห็นนั่นก็คือพระยืนปางลีลาของหลวงปู่เหรียญเนี่ย
ครับ
เยอะมากนะครับสมัยก่อนผมเคยได้องค์หนึ่งนะเป็นแชมป์โลกเลยชนะประกวดมาประมาณสิบกว่าโลก
อือฮึ
ออกไปแล้วฮะแต่ก่อนนั้นเขาเล่นกันอยู่องค์หนึ่งถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก สองพัน ผมขายไปสัก
ครับ
ห้าพัน
โอ้โห
นะฮะ
สามพันสองนะฮะสำหรับหลวงเอ่อหลวงปู่เหรียญ
คือเนื้อของเราดูง่ายสมัยก่อนตอนนี้นี่หาของแท้ๆยากมากนะ
ทีนี้คนปลอมมันเยอะแล้วปลอมเนียนด้วยไง
เยอะแล้วก็หาดูยากมากและปลอมเนียนจริงๆฮะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นของดีที่
ครับ
นำมามอบให้กับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าอันนี้มีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นเองนะฮะ
อ่ะไปต่อ
เอารายการต่อมานะครับนี่ก็เป็นของดีที่น่าเก็บมากๆอันหนึ่งเป็นของดีที่หายาก
วัดบางกระสอบหลวงเอ
ถูกต้อ่ง
อจังหวัดสมุทรปราการกับหลวงพ่อเชยครับ
สายตาผมดีมากเลย สองพัน
ไปตามดูให้
สี่ร้อยเก้าสิบห้า
แล้ว ใช่ปะ
พศอยู่ข้างล่างนี้ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทันหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ
อืม
เป็นพระ หลวงพ่อโสธรจำลอง
ครับ
วัดบางกระสอบนะฮะวัดบางกระสอบนี่อยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับเป็นตาจัมโบ้หลวงปู่ทิมราคาเท่าไหร่
สมุทรปราการ
อองค์ที่มีฝังพระชัย ฝังปรกฝังฝังพระชัยฝังเม็ดประคำฝังเม็ดอม
อืม
นะฮะแล้วก็เม็ดกริ่ง
เท่าไหร่ครับ
ผมขายผมออกให้เพื่อนผมเช่าต่อบูชาไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้ว ห้าหมื่นห้าพัน
ตอนนี้หกปีให้หลัง
วันนี้วันนี้ผมให้เขาไปประมาณสี่แสนไม่ขายเลยครับ
อืมอ่ะ
ให้ไปสี่แสนไม่ขาย
ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะ
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในห้าองค์ข้างในมีพระชัยองค์แต่ตอนนี้
ราคาก็ไม่ต่าง ราคาไม่ต่างกันมากเท่าไหร่
แต่ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่ทิมราคาเท่าไหร่วันนี้แสนหนึ่ง
ครับ อ่ะ
ประมาณแสนหนึ่ง
ไปหลวงพ่อเชยดีกว่า
แต่ต้องมี option หน่อยนะคือล้นๆไม่ได้นะเออมี option หน่อยหนึ่งสวยด้วย
<laughs> หลวงพ่อเชยครับผม
ไปชมดีกว่าครับหลวงพ่อเชยครับผม
ไป
หลวงพ่อเชยแห่งวัดบางกระสอบนะครับเนี่ยฮะพยายามหาเห็นหน้าค่าตานี่ยากมากเลยเนี่ยหลวงพ่อเชย
ครับ
นะแห่งวัดบางกระสอบ นะหลวงพ่อเชยติสโรนะครับท่านเป็นชาวตำบลท้องคุ้งอำเภอพระแดงนะครับในเขตนี้แหละเกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม
ครับ ครับ
รายการเราไม่เคยเข้ามาเลยนะ เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกเป็นพระร่วมสมัยในรัชกาลที่ห้า
ไม่น่าเราไม่เคยเห็น ครับ
นะครับอุปสมบทณวัดบางกระสอบนี่แหละโดยมีหลวงพ่อจันทร์วัดท้องคุ้งยอดเกจิอาจารย์เป็นพระบูชาหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบเป็นพระกรรมวาจาหลวงพ่อเพิ่มวัดหนามแดงเป็นนุสาวดาจารย์ฉายาว่าติดสโลนะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งนะครับที่มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกขึ้นวัตถุมงคลของท่านเนี่ยต่างได้รับความนิยมแทบจะทุกชุดเลยขอให้เป็นหลวงพ่อเชยก็แล้วกันที่ได้รับความโด่งดังมากที่สุดก็คือพระปิดตาของท่านนะครับจัดอยู่ในชุดต้นๆของเมืองไทยเรียกว่า top สิบของเมืองไทย
ครับ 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 โอ้โห
ก็คืออันนี้แหละติดอันดับแน่นอนนะครับ
โอ้โห นะฮะ
หลวงพ่อเชยนั้นนะครับมีเชยหนึ่งเชยสองด้วยนะต้องดูให้ดีนะครับ
ครับ
ก็เชยสองนี่ก็จะอีกอันหนึ่งหลังเลขหนึ่งนะครับนี่ก็หลังเลขหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นการทำเป็นปิดตาใหญ่นะครับของหลังเลขหนึ่งที่คุณจะได้ไปนะครับไม่ทันหลวงพ่อเชยหนึ่งหลวงพ่อเชยสองหรอกอันนี้เป็นของวัดที่ออกมาเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อดินเป็นดินผสมผงผงคุกลักอ่ะนะ
ครับ ครับ ครับ
ปิดทองเก่านะครับดูง่ายนะครับหลังเลขหนึ่งอันนี้เป็นของพระเครื่องในหนังสือการันตี
อืม
นะครับที่เขาได้มานะครับอันนี้เหรียญนี่ฮะเก้าปีเก้าห้านะครับยังไงก็ทันท่านอยู่แล้วนะครับเป็นเหรียญทองแดงกะไหลเงินนะครับเรียกในพลาสติกของร้านหมึกอตกนะครับให้คู่กับพร้อมพระปิดตาชุดนี้เท่าไหร่
ครับ ครับ ชุดนี้นะครับผม สามพันหกร้อย บาท
มีเพียงแค่ชุดเดียวนะครับ
หนึ่งชุดเท่านั้น
พระของวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชยนั้นก็มีความเชื่อว่าเมื่อผู้ใดนำติดตัวแล้วเนี่ยดีทางด้านเมตตา
ครับ
คงแคล้วคลาดสูงมากๆนะครับในพระประแดงนั้นถ้าคุณเดินทางไปตลาดบางน้ำผึ้งก็อยู่บริเวณนั้นแล้วแหละถึงก่อนตลาดบางน้ำผึ้งอยู่นิดหน่อยประมาณสักโลสองโลนั่นเองนะครับวัดนี้เป็นวัดเก่าสายมอญร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเกจิอาจารย์ที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ครับ ใช้มอนเลย อ้าวนะ
อันนี้เนี่ยหาค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยคือเหรียญนี่เป็นเหรียญเก่าแต่สภาพสวยมากๆดูง่าย
ครับ ครับ
นะเหรียญกระไหลเงินเนี่ยโบราณจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าขึ้นคอทีเดียวนะครับ ทางด้านนี้อันตรายแล้วก็เมตตาสูงสุดๆเลยนะครับของหลวงพ่อเชยแห่งวัดสำนักบาบางกระสอบที่มีความโด่งดังอันนี้สามพัน
เชยว่าเชย ครับ
สามพัน
สามพันสองร้อยบาท
สองร้อยบาทมีแค่ชุดเดียว
สามพันหกร้อยบาทครับต่อไปสามพันหกร้อยบาท
สามพันหกสามพันหกร้อยบาทนะนี่ให้ดู
ครับ
นี่กระไหลดูง่ายเหรียญดูง่ายทองแดงกระไหลแล้วก็ปิดตาองค์หนึ่งหลังหลังหนึ่งไทยซึ่งเป็นปิดตาไม่ทันเชยหนึ่งเชยสองนะต้องบอกก่อนนะเชยหนึ่งนี่องค์หนึ่งปัจจุบันเล่นหากันหลักแสนแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
หลักหมื่นกลางๆจนถึงหลักแสนต้นๆนะพระปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับอันนี้นะฮะ
อือหือ ครับ
ผมบอกเลยองค์จะเล็กหน่อยหนึ่งนะผมเจอทุกครั้งก็จะเลี่ยนตลับทองล้อมเพชรซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าแพงมาก
ครับ
นะหลวงพ่อเชยวัด บางกระสอบ
วัดบางกระสอบ
นะครับนะแล้วจะมีพระคู่กันอีกเยอะแยะเลยทีเดียวมาคู่กับชุดหลวงพ่อเชยเนี่ยแหละเป็นพระปิดตา
ครับ
top สิบนะฮะที่อยู่ในดวงใจของคนที่เล่นในสายพระปิดตาเนี่ยมากเลยทีเดียวนะครับอย่าให้ว่าเลยมีหลายองค์นะครับแค่ชลบุรีก็ล่อไปห้าอันดับแล้วนะ
อืม ถูก
อันนี้อีกนะแล้วก็มีอีกพระแถบพระประแดงเนี่ยดังมากๆนะครับ
ครับ อ่าไปชุดต่อไปดีกว่าละกันเป็นชุดสุดท้ายละ
เอา ชุดสุดท้ายอันนี้เนี่ย
หลวงปู่เฮียงวัดป่าจังหวัดชลบุรีเมื่อกี้พูดถึงชลบุรีพอดีเลย
นะ ให้ดูเลย ข้างบนนี้นะครับนี่ให้ดูภาพให้ดูจากตัวจริงตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
ด้านบนเลยนะครับอันนี้ให้ไปทั้งหมดสี่ชิ้นนะต้องให้ดูให้ดีนะข้างบนนะ โอเค นี่นะครับข้างบนนะครับ องค์ซ้ายและขวาเนื้อขาวกับเนื้อลงทองนั้นเป็นของท่านเจ้าคุณวิเชียรวัดเครือวันนะครับอันนี้แถมไปให้
ครับ ครับ
องค์กลางองค์ใหญ่ๆเนื้อชินข้างบนนั้นเป็นของหลวงปู่เฮียงวัดป่าเนื้อชินเงินนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วด้านข้างๆด้านซ้ายมือสีขาวเป็นพิมพ์จิ๋ว
ครับ
หลวงปู่เฮียงนานๆผมจะได้ชุดตัวนี้เข้ามานะ
อืม
ดูง่ายนะครับ
นะ
สภาพมันดูแล้วเหมือนใช้จริงอะแต่ว่ามันก็อย่างนี้แหละเพราะว่ามันโดนอากาศโดนเหงื่อโดนไคลมันจะดำ
ใช่แล้วมันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง
นะครับ สภาพกิ๊บๆผมเคยมีสภาพแชมป์นะผมเผอิญมือหนัก
อืม
ไปปิดทับด้านหน้าสะดือยุบไปโอ้โหเจ็บปวดใจเหลือเกิน
เสียใจมากเลย
องค์นั้นแชมเปี้ยนโลกไม่มีใครล้มได้
โอ้โห อ่ะชุดนี้ สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ
เสียดาย นะครับขนาดครูดุกพัทยายังซื้อกระดูกซื้อหนวดเลย
แค่หนวดนะ
ครูดุก ครูดุกไงดุกดุกพัทยา
อ๋ออ๋อคุณดูพอดี
นะแล้วก็ดูรายการด้วยนะไปบอกด้วยแล้วกันครูดุก
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับชุดนี้
โอ้ถ้าผมไม่ยุบสะดือแล้วก็นะอย่าองค์ไหนก็เหอะ
ไม่มีใครโค่นอาจารย์วิทย์ได้
ไม่มีใครโค่นองค์นี้ได้แน่นอนนะเสียดายมากๆเลยไปชมเลยครับ
ไปชมกันครับ
<laughs> นะครับเนี่ยครับคือพระปิดตาของจังหวัดชลบุรี
อ่า ใช่แล้ว
เป็นพระเครื่องอภิมหาเศรษฐีที่เศรษฐีต้องมีไว้ใช้เพราะว่าเป็นพระทางด้านเศรษฐีจริงๆ
เพราะต้องเป็นเศรษฐีก่อนจะได้ซื้อได้
ก็จริงๆก็จริงๆนะจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่เฮียงวัดป่านั้น พระปิดตาหลังตะแกรงรุ่นแรกนะครับราคาเรือนแสนนะตอนนี้ล่อไปสี่ห้าแสนแล้วนะครับเป็นเล่นไปนะครับรายการพระกงพระกิ่งเนี่ยเราเคยออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าสัปดาห์หน้าจะได้ไหมถ้าได้พระกิ่งมาได้ออกไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะวัตถุมงคลของท่านที่โด่งดังก็คือพระปิดตานั่นเองซึ่งท่านได้ผง
ครับ
ผงอ่าผงลบ
ครับ
เป็นแท่งช็อกเลยนะของ
ครับ
อ่าหลวงพ่อแก้ววัดเคียววันมาโดยตรงนะครับแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้าง
ครับ
พระปิดตาขึ้นทุกชุดนะครับยกเว้นผสมเนื้อชินคงผสมไม่ได้ก็ท่านจะสร้างพระในสมัยก่อนนั้นก็สร้างตามฤกษ์ผานาทีตามกำลังวันวันไหนมีเท่าไหร่ท่านก็สร้างตามจำนวนนั้นกฎในพระอุโบสถนี้เป็นรูปของท่านหล่อทีเดียวและถ้าบอกเป็นพระที่ค่อนข้างจะดุมากๆองค์หนึ่งนะครับก็เป็นศิษย์
ครับ ครับ ครับ
ในสายของทางท่านพระพุทธโฆษาจารย์เจริญด้วย
ครับ
นะครับแห่งวัดเขาบางทรายอันนี้แพงมาก อันนี้เคยออกรายการไปแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคงจะได้มาสัปดาห์หน้าน่าจะได้นะ
ครับผม
เนี่ยพระชุดปิดตาชุดนี้นะเจ้าคุณวิเชียรสองนะครับแล้วก็หลวงปู่เฮียงสองนี่ของเจ้าคุณวิเชียรนะฮะ
ครับ
เป็นปิดตาดอกบัวนะเป็นจันลอยดอกบัวนะครับอันนี้ให้เลยสององค์นะ
ครับ
ฟรีๆเลย
ใช่แล้ว
ชุดนี้ฟังดูแล้วเหมือนแพงจริงๆแล้วไม่แพงถูกโคตรๆนี่ปิดตาพิมพ์จิ๋วนะเนื้อขาวนะครับ
สี่พันห้าร้อยไม่แพงนะฮะ ครับ
หลังเบี้ยนะครับอันนี้ดูง่ายนะครับของท่านเลยนะครับแล้วนี่ให้เนื้อชินนะคุณดูนะเนื้อชินนี้เราไม่ค่อยออกเป็นชินไม่ใช่ชินตะกั่วชินผสมเงินนะ
อืม ครับ ครับ
เขาเรียกว่าชินแก่เงิน
ครับ
นะครับเนื้อจะออกอมฟ้าๆนิดๆนะครับไม่ดำนะครับ
อืม ครับ
ขาวๆสภาพมันก็เหมือนกับเก็บเก่าใช้ใช้มานิดนึงนะครับ
ใช่แล้ว
ผิวประหลอดก็เลยออกไปเยอะหน่อยนึงแต่ว่าสภาพพระนี่สวยเนื่องจากว่าพระเป็นพระที่หายากองค์หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเหมือนกันของท่านนะ
ครับผม
ราคาแต่ราคาถูกฟังดูแล้วเหมือนแพงนะแต่ผมบอกได้เลยว่าถูกและหาไม่ได้ง่ายๆนะฮะ
สี่พันห้า ใช่แล้ว ครับผม
ได้ยากมากเลยนะครับอันนี้แหละครับก็คือหลวงปู่เฮียงนะครับสี่พันห้าร้อย
ใช่แล้ว สี่พันห้าเองนะ
ก็สนใจโทรสอบถามมาได้เลยนะครับที่ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สองที่เบนเขานี่แหละ
ใช่แล้วยังมี
พระศรีวลีอะไรนะ
พระศิวลี
แท้ถ้าปล่อยได้ราคาเท่าไหร่
ถ้าปล่อยได้ราคาเท่าไหร่ครับ
คราวนี้ศิวลีที่ไหนก็ไม่รู้นะครับต้องมันต้องรู้ที่มาที่ไปรู้วัดรู้รุ่นมันถึงจะออกได้นะครับอย่างของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพางเนี่ยนะรายการเราก็เคยออก
อืม ครับ
ออกอยู่เท่าไหร่วะสองสามพันประมาณเนี้ย
ของสำคัญ
แถวๆนี้แหละนะครับ
ต้องดูรุ่นด้วยนะ
ดูรุ่นด้วยนะครับผมต้องดูนิดนึงนะครับมันตอบไม่ได้แต่พระศิวลีส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นก็ราคาจะไม่สูงนะครับไม่มีตัวไหนแบบป๊อปขึ้นไปเป็นหมื่นหมื่นไม่มี
ครับ ยังไม่ถึงนะ
ไม่มีนะ
นะครับผม
คือแบบพูดถึงทั่วไปนะคือไม่ใช่แบบแบบหลักมากนะมันก็น้อยไงเปอร์เซ็นต์มันน้อยเทียบเท่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก
อืม ครับ นะฮะ อ้าวเดี๋ยวยังมี
นะครับ อะไรปิดปิดตาอะไรวะฝังข้าวสารหินโคตร
ปิดตาฝั่งข้าวสายโค้ดดอกบัววัดไหนครับ
ดอกบัว ปิดตาฝังข้าวสารหินด้วย
โค้ดดอกบัว
โคตรดอกบัวไม่รู้ครับเอารูปมาดูหน่อยนะฮะก็มีเน็ตทำไมล่ะ
ถึงจะบอก เออ
ส่งเน็ตมาเลยนะถ่ายรูปย่อภาพมาให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาที่เน็ตนั่นแหละ
ส่งเมลมา
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท โชว์พระ ดอท คอม นะครับก็จะมีแฟนๆสมาชิกเพื่อนๆรายการของเราเนี่ยแหละทุกคนเลย
จ้ะ ที่เป็นกูรู กูรู
เขาจะเข้าไปตอบอย่างวุฒิจันทบุรีก็ไปตอบในเรื่องของพระขุนแผน
ครับ
นะครับไปสมัครสมาชิกแล้วส่งโพสต์ภาพมาพูดคุยกันในรายการมีภาพภาพอื่นก็ส่งมาให้วุฒิก็ตรวจเช็คดูนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับพี่นิพงศ์อีกพี่หลายๆหลายๆพี่นะครับอาจารย์สมจิตนะครับหลายๆคนเลยเฮียกวงเนี่ยมาดูเนี่ยเดี๋ยวดูให้เยอะแยะเลยหลายคนนั้นด้วยนะศรีราชดวงศรีก็ดูให้นะครับไม่มีปัญหาในนี้มีเป็นถือว่าเป็นสังคมเปิดนะไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับไปขอเชิญแล้วกันนะครับ
ครับ นะฮะ ครับ ครับ อืมนะฮะอ้าว ใช่แล้ว ครับผม ก็ไปสมัครสมาชิกใน โชว์พระ ดอท คอม แล้วกัน
ได้แล้วสมัครที่ channel แปดและ ch แปด t c ดอท คอมนะครับ
ร่วมกันโหวต
ร่วมกันโหวตรายการจับกระแสพระนะครับถ้ารายการนี้ขึ้นอันดับหนึ่งคุณได้ได้ทองสองสลึงสองสลึงเขาจะเลือกมาว่าคนที่ส่งเยอะสุดก็ได้ทองสองสลึงเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่พอเราทบให้อีกสองฮะ
ครับ สองเด้งเลยนะ ครับ สำหรับถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์
สำหรับถ้าเราได้ด้วยคุณก็ได้ไปบาทหนึ่งเต็มๆเป็นรายการเดียว
โอ้ย สองหมื่นเลยนะ นะฮะอ้าวเดี๋ยว
สองหมื่นแล้ววัตถุมงคลอีกนะยังไม่หมด
ยังมีอีกหลายรายการ เดี๋ยว เดี๋ยวไปพักสักครู่หนึ่งก่อนละกันนะครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวหลังจากพักเดี๋ยวกลับมาดูว่ายังมีอะไรพอที่จะจับจองอะไรบ้าง
ครับ
พักสักครู่ครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์ จำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า รางไฟ ตู้ไฟ ตู้สวิตช์บอร์ด รับวางระบบไฟฟ้า ระบบคอมพิวเตอร์ ราคามาตรฐานและยุติธรรม ลองสอบถามดูสิครับ